สวัสดีครับผม Tang Isuzu อยุธยานะครับผมวันนี้นะผมแนะนำอีกรุ่นหนึ่งนะครับ SpaceCab นะครับ 1.9 S นะครับผมหรือแคปเตี้ยนะครับที่เราเรียกกันนะครับผมวันนี้นะครับเรามาจัดโปรให้เลยนะครับผมตกแต่งอะไรบ้างแถมอะไรบ้างไปดูเลยครับผมโดดเด่นเลยนะครับคันนี้นะครับมากับล้อแม็กนะครับผมขอบ 18 นิ้วนะครับเป็นแม็กเวลนะครับผมอย่างหล่อเลยนะครับดุมน็อตล้อพวกนี้ฟรีหมดนะครับผมคาลิปเปอร์ด้วยนะครับคันนี้จัดทรงนะครับโหลดหน้า 2 นิ้วหลัง 3 นิ้วนะครับ พร้อมอุปกรณ์มาตรฐานก็คือพวกฟิล์มกันสาดนะครับแม็กไลเนอร์เรามีให้หมดเลยนะครับผมของลูกค้าผมเองนะครับผมคันนี้นะครับรุ่นนี้จะมี2สีนะครับสีขาวกับสีบรอนซ์เงินนะครับผมเดี๋ยวลงไว้ให้ท้ายคลิปอีกสีหนึ่งนะครับดูนะฮะด้านหลัง 3 นิ้วหน้า 2 นิ้วคันนี้ผมขายเลยดีกว่าครับจัดโปร 29,000 บาทจบเลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลยครับผม Tang Isuzu เจ้าเดิมนะครับผม ส่วนลูกค้าที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับหรือทางเพื่อนๆทาง YouTube นะครับช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมไว้เจอกันนะครับคุณลูกค้าผมกราบขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย